มาที่น้าชัยได้เห็นไหมฮะ ก็ถือว่าการกระทำในสิ่งต่างๆน้าชัยถือว่าช่วยนะฮะในทุกสัมมาอาชีพเพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้นะฮะต้องช่วยกันไม่ว่าการส่งเสริมตรงจุดไหนนะฮะไม่ว่าเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่นะฮะน้าชัยก็อยากเป็นน้องคนเล็กนะฮะที่มีความจริงใจ นะฮะทิ้ง ในสิ่งต่างๆในความสุขของตัวเองนะฮะให้กับเกษตรกรล้วนๆเลย นะฮะน้าชัยก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะฮะบางท่านก็วิ่งไปน้ำมันไม่มีตังเติมก็มีนะฮะเห็นไหมฮะแต่ทำไมทุกคนต้องมาปลูกกับน้าชัยนะเพราะเขาได้ใจมากกว่าน้าชัยว่านะฮะ อย่างเนี้ยน้าชัยก็ไปกินข้าวด้วยนะฮะแท้จริงแล้วน้าชัยไม่มีตังค์หรอกนะฮะไปซื้อข้าวนั่งร้านอาหารหรูๆนะฮะนั่งก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะฮะกับภรรยา นะฮะจริงๆแล้วบางทีไม่มีตังค์ก็มีแต่เราใช้ปัญญาใช้ในสิ่งที่ดีๆความซื่อสัตย์นะฮะกับแม่ค้าต่างๆที่เราวันนี้ส่งของนะฮะเขาก็โอนตังค์ให้ วันนี้ส่งของเขาก็โอนตังค์ให้นี่คือความซื่อสัตย์นะฮะที่เราจะต้องเล็งเห็น ว่าการตลาดของน้าชัยจะเป็นแบบนี้น้าชัยไม่ได้บอกเลยว่าน้าชัยรวยมหาศาลที่พร้อมจะซื้อได้ทั่วประเทศแต่น้าชัยขายความรู้สึกซื้อความรู้สึกกันมากกว่า เห็นไหมฮะ นี่ชัยมาเปิด ในสิ่งที่ดีๆวันนี้นะฮะ ที่น้าชัยได้ทำอยู่ทุกวันนี้น้าชัยกล้าพูดด้วยออกสื่อ นะฮะลง YouTube อะไรก็แล้วแต่น้าชัยก็จะบอกว่าน้าชัยกำลังค้าขายความรู้สึก ส่งเสริมความรู้สึก นะฮะถึงแม้ตัวนั้นมันเป็นพริกหยกสยามก็จริงแต่ ในสิ่งการกระทำของน้าชัยมันขายความรู้สึกนะฮะรักทุกคนเอาใจทุกคนนะฮะช่วยเหลือทุกคนนะฮะจะเอาอะไรน้าชัยก็ให้หรอกฮะไม่มีนะฮะที่น้าชัยได้ขัดเคืองกระเดืองใจกับทุกท่านท่านเอ่ยอะไรน้าชัยก็ให้หมด นะฮะไม่จำเป็นนะฮะที่น้าชัยต้องประกอบสัมมาอาชีพนี้และรวย นะฮะเพราะน้าชัยทำยังไงมันก็ไม่รวยอยู่แล้วเพราะเราอายุ50กว่าแล้วนะฮะอยู่ไปก็อีกไม่กี่วันมันก็จะเดี้ยงบ้องท่องนะฮะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเห็นไหมฮะ เพราะเราถ้ารู้ตัวนะฮะรู้ความรู้สึกในต่างๆเราก็ไม่อยากจะให้ไปกระทบกระเทือนอะไรกับใครนะฮะอยากจะให้ในสิ่งที่ดีให้กับทุกคนเปิดใจรับกันนะฮะรับได้ก็รับนะฮะรับไม่ได้คุณก็ไปทำประกอบสมาชีพทางของคุณนะฮะ ถ้าว่ารับได้ก็มานะฮะในสิ่งต่างๆที่น้าชัยได้ชี้แนะแนวทางทิ้งใจทิ้งชีวิตทิ้งลมหายใจให้ด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้น้าชัยคิดว่า มันไม่มีหรอกฮะมันมีแต่น้าชัยแหละที่เขาบอกว่าโง่ นะฮะไปบอกที่ขายไปบอกที่ส่ง นะฮะ ไปบอกแนวทางไปบอกความรู้ไปบอกอะไรต่างๆหมดเลย นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะเราทำ ในสิ่งตรงนี้เราขายความรู้สึกนะฮะเราไม่ได้ขายเพื่อว่าเอากำไรมาตัง ให้มีตังอย่างเดียวนะการหา การทำแล้วเนี่ยทุกสัมมาอาชีพน้าชัยคิดว่าน้าชัยไม่ด้อยไปกว่าใครหรอกนะฮะ ถ้าทำแล้วได้ตังค์น้าชัยง่ายนิดเดียวน้าชัยเพาะต้นกล้าเนี่ยขายต้นละ2 บาทง่ายๆเอาสักล้านต้นน้าชัยก็ได้ตังค์แล้วฮะ2 ล้าน ภายในเดือนเดียว นี่ฮะ ง่ายๆน้าชัยก็ขายแค่ต้นกล้าเนี่ยท่านรู้แล้วว่าเดือนหนึ่งนะน้าชัยได้2 ล้าน นะฮะ ถ้าน้าชัยเพาะ2 ล้านต้น หรือ5 ล้านต้น น้าชัยก็รวยถือว่ารวยแหละมีตังค์ เขาเรียกว่าไปขายอย่างเดียวอ่ะ ขาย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 แต่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะฮะ ถามว่าทำได้ไหมล่ะนะฮะทำได้นะฮะน้าชัยอยากจะขายยานะฮะ สักล้านชุดหรือตอนนี้มีสมาชิกอยู่ทั้งหมดเนี่ย ที่ร่วมอยู่ในโครงการน้าชัยคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณถึง 30,000 ท่านเลยนะ น้าชัยเอาให้คนละชุดคนละชุดชุดละ1,000 2,000 5,000น้าชัยก็รวยแล้ว นะฮะ หรือพอบอกว่าเนี่ยพริกมันถูก แต่น้าชัยไปขายแพงกินกำไรโลทัก20 30 50 100นะฮะน้าชัยก็รวยแล้วแค่นั้นเอง แต่น้าชัยไม่เอานะฮะตรงนี้ ถือว่าน้าชัยตอนนี้มีหม้อหุงข้าว77จังหวัด77ลูกเนี่ยถือว่าน้าชัยภูมิใจมากเลยนะ หาซื้อเงินล้านถามว่ามันหาไม่ได้หรอกนะฮะน้าชัยคิดว่าผู้ที่เป็นมหาเศรษฐีเราไม่ได้กระทบนะฮะ แต่เขาไม่ได้มาเรียนรู้อะไรตรงนี้กับเรานะฮะก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเพราะไม่มีเวลาที่จะมาต้องมาทำ นะฮะ ถ้ามีหม้อหุงข้าวได้กินบ้านทุกบ้านในทุกจังหวัด77เนี่ยน้าชัยถือว่าน้าชัยรวยแล้ว น้าชัยตัวน้าชัยรวยอะแต่ตังค์ไม่มีไม่เป็นไร นะฮะอย่างน้อยน้าชัยไปเนี่ย น้าชัยไปขอข้าวเขากินได้ <laughs> อย่างเมื่อวานซืนนะภูมิใจมากเลยน้าชัยประหยัดข้าวมากเลย นะฮะไปถึงเสร็จปุ๊บเขาจะเก็บพริกกันนะฮะเหลือบไปเห็นนะฮะลง YouTube มีอยู่เรื่องหนึ่ง นะฮะที่น้าชัยลงไปเมื่อวานซืนนะฮะน้าชัยเก็บพริกโอ้โหข้าวหุงมาอย่างดีเลยจะกินเที่ยงกันนะฮะน้าชัยไปถึงเสร็จซัดเลยนะฮะมีน้ำพริกมีผักต้มมีปลาร้าปีอะไรกินได้เลย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้นะฮะน้าชัยก็ถือว่าน้าชัยพอแล้วนะฮะไม่จำเป็นที่เราจะต้องนั่น นะฮะ <coughs> จริงๆนะฮะนี่คือเรื่องจริงชีวิตของน้าชัยเลย นะฮะคงทุกท่านคงจะรู้ ว่าน้าชัยเป็นยังไงแล้วล่ะ นะฮะไม่ว่าจะเป็น ในสิ่งที่เราคิดว่า อย่างต้นกล้าเนี่ยน้าชัยก็ขายไปอย่างนั้นแหละนะฮะ เพื่อเป็นชี้แนวทางอีกเลยนะฮะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำต่อ นะฮะ แล้วก็การเพาะนะฮะเอาไปเพาะแล้วก็ขายให้กับสมาชิกของตัวเองก็คือตั้งระบบไว้ นะฮะเห็นไหมฮะทุกท่านก็จะมีรายได้เห็นไหมง่ายๆเดียว นะฮะน้าชัยก็จะสร้างรายได้ให้กับหัวหน่วยเติบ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 ทั่วประเทศนะฮะเขาก็จะมีรายได้ในการเพาะกล้าของเขาเห็นไหมฮะ ท่านน้าชัยเล็งเห็นตรงนี้ว่าเห็นแก่ตัวนะฮะน้าชัยก็เอาเองซะเลยหมดเรื่องไม่ให้ นะฮะฉันจะรวยคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่น้าชัยให้หมด นะใครจะพร้อมที่จะสร้างรายได้ นะนี่ย่อมาถึงการเพาะแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ พอได้ผลผลิตนะฮะหัวหน่วยก็จะมี รายได้กับน้าชัยไปด้วยแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะฮะเจียดเอาไป นะฮะในกำไรนั้น เห็นไหมฮะ สิ่งเหล่านี้มันก็คือแบ่งปันกันเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในโครงการปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเอสเนี่ยมีอะไรอีกเยอะเลยฮะที่ทุกท่านจะต้องศึกษาร่วงรู้ให้ชัดเจนและแน่นอนท่านจะไม่ลืมไม่ลงจริงๆนะฮะน้าชัยคนนี้นะฮะ เด็กซื่อๆนะเด็กวัดคนนี้จะสร้างในสิ่งที่ดี ในโลกใบนี้ในการส่งเสริมพริกหยกสยามและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ หาหนทางเลือก ในการเลือกพริก นะฮะจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะฮะสาระนิดหน่อยแต่ค้าเขาไปในประสบการณ์ที่น้าชัยได้ไปเจอ นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับ สาระดีๆวันนี้ขั้นกลางตรงจุดนี้ก่อนว่าทำอย่างไรให้ได้1ไร่ 100,000 บาทในการปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเอส น้าชัยหันไปกลับไปมองตรงนู้นก่อนฮะผู้สนับสนุนรายการของเราก็จะมีแอร์สิกพัทนะฮะฉีดแล้วดกแล้วงามนะฮะ แอร์สิเคปอยา รักษาและป้องกันยาเชื้อราทุกชนิดนะฮะนั่นคือผู้สนับสนุนรายการของเราแล้วก็จะเป็นแอร์ซิกเอสนะฮะเป็นยาต้านไวรัสฉีดปุ๊บงามปั๊บฉีดปั๊บเขียวปุ๊บทั้งไร่นะฮะขวดละ400 บาท600 บาทนะฮะ แอร์ซิกพัทติดตาดอกเปิดตาดอกตัวนี้ก็ถือว่าทำให้ดอกติดผลดกฉีดปุ๊บดกปั๊บฉีดปั๊บดกปุ๊บเป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพวงนะเขียวไวทันใจอย่าลืมให้ได้เลยแอร์ซิกพัทขวดละ400 บาทนะฮะ ก็จะเป็น3พระเอก3รายการแอร์ซิกพัทดกแอร์ซิกเค นะฮะ เป็นต้านไวรัสโรคใบหงิกใบงอนะฮะเหลืองลาย นะฮะแอร์ซิกเอสเป็นยาป้องกันเชื้อราทุกชนิดครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเรามอบให้เดี๋ยวเรามาขั้นกลาง เสียงเพลงกันสักหน่อยหนึ่งแล้วมาดูสาระดีๆเคล็ดลับดีๆที่ทำแบบมืออาชีพปลูกพริกหยกสยามเอส1ไร่100,000กันครับ เล่นเอาคอแห้งเลยฮะ สอบถามกันได้นะฮะใน ทาง เฟซตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะฮะ ว่าทำอย่างไรนะฮะถึงจะได้1ไร่100,000ครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจ จะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไขว่คว้า จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าลาไม่ดี เป็นคู่ชีวิต ในยามที่มีวันนั้น ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี เพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไม่ตรี เป็นคู่ชีวิต ในยามที่มีวันนั้น ครับก็จบไปนะฮะหนึ่งผลงานเพลงมอบให้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในเช้าวันที่ 30 มีนาคมพ.ศ. 2566 นี้นะฮะ ก็ถือว่า นะฮะเดี๋ยวขอขั้นกลางพักนะฮะ <laughs> พักคอสักหน่อยนะฮะพักเสียงสักหน่อยนึงไปทานข้าวเช้าก่อนนะฮะยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะฮะเดี๋ยวเรากลับมานะฮะเป็นเคสของ CP 2นะว่าเราจะต้องทำยังไง และต้องแก้ไขยังไงนะฮะและต้องเตรียมการยังไงนะฮะ ที่ทำพริกหยกสยาม AS เนี่ยได้1ไร่ 100,000 บาท ได้ นะฮะ สบายๆนะฮะทำแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยมาฟังแล้วก็ค่อยมาชมน้าชัยเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับ วันนี้สวัสดีก่อนนะครับไปทานข้าวก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะฮะ เที่ยงอากาศ ร้อนนะฮะพักผ่อนในร่ม ทานน้ำเยอะๆนะฮะจะช่วยให้ทุกท่านสดใสทั้งวันและสดชื่นทั้งวันได้นะยิ้มและหัวเราะไว้นะฮะอะไรจะไม่ไปในเสียกับคำว่าชื่นใจชื่นใจ นะฮะเดี๋ยวมัน <laughs> โลกร้อนอยู่นะฮะทุกท่าน จะเครียดกันไปใหญ่นะฮะ ยิ้มไว้นะฮะยิ้มไว้แล้วก็ดื่มน้ำมากๆนะฮะสิ่งต่างๆมันก็จะดีเองใน วันนี้ก็ถือว่าขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ